หมูกรอบเทวดาครับ หมูกรอบไหมครับหมูกรอบ
ไอเดียการแต่งตัวเนี่ยครับแฟนซีอย่างนี้คิดเองหรือว่ายังไงครับ
คิดเองครับพอดีคิดเองแล้วก็มีชุดอยู่แล้วของลูกชาย
อืม
ก็จะมีชุดฮ่องเต้
อ่า
แล้วก็ชุดตือโป๊ยก่าย
อ่าตือโป๊ยก่าย
ครับ ครับผม
ก็สร้างสีสันเรียกลูกค้า
ใช่ครับผมก็เด็กๆขี่รถนั่งรถตู้มาก็จะทักทาย
อืมครับ
แต่ช่วงห้าโมงผู้ปกครองก็จะซื้อหมูกรอบให้ลูกๆทานก่อนกลับบ้านอย่างนี้ครับ
ครับ ก่อนหน้านี้พี่ทำอะไรมายังไงล่ะครับ
ก็ ผมเป็นช่างตัดผมชายอยู่ที่เครือสาพัฒน์ครับ
อ๋อครับ
แฟนเปิดร้านเสริมสวย
อืม
ก็ช่วงนี้มันอย่างว่ามันจะเงียบๆช่วงโควิดก็เลยมาเรียน
ครับ ครับ
ทำหมูกรอบกับ เชฟอ่านนะครับ จะต้องมารับนักเรียนก็คือลูกชายอยู่ที่โรงเรียนสว่างอยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับ
ก็เลยหาอาชีพเสริมก็คือทอดหมูกรอบเอามาขายหน้าโรงเรียน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็รับลูกชายกลับบ้าน
อ
ครับผมอ่า
ืมโอเค ขายกี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยครับ
ของเราจะขายช่วงบ่ายสามโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นครับ
ครับ
โดยประมาณ ก็คือของเรานี่จะทำวันต่อวันจะไม่มีค้างคืน
อ๋อ อืม ครับ
ก็คือทำแค่หมดขายเวลาช่วงเวลาสองถึงสามชั่วโมง
ครับ
เพื่อที่ลูกค้าจะได้ลิ้มรสของความกรอบนุ่มของหมูกรอบของเราครับ
อืม ครับ พี่ขายมานานหรือยังครับพี่
ก็ขายได้เกือบเดือนแล้วครับ
ขายอยู่ตรงไหนยังไงอะครับพี่
ขายอยู่ซอยเนินมะหวานครับ หน้าธนาคารออมสินครับ
ครับ
หน้าโรงเรียนสว่างบริบูรณ์ครับ
อ๋อ
ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้จะขายที่ตลาดสี่มุมเมืองแหลมฉบังนะครับ
ครับ
ถามว่าหมูกรอบของเรา ลูกค้าติดเพราะว่ากรอบใหม่สด
ครับ
ทำทุกวัน